สวัสดีค่ะ มาแล้ว วันนี้จะพาไปดูลูกแมวเดินเล่นตอนเย็นค่ะ บอกเพื่อนใหม่ว่าเป็นลูกแมว4ตัวที่แม่เขามาทิ้งไว้นะคะ เอ๋
Hello?
ลูกแมวก็มีชื่อแล้วนะคะ นั่นก็คือ ทองแท้ ทองขาว ถุงเงิน และก็ถุงทองค่ะ วันนี้จะพาไปชมบ้านของพี่แฝด แล้วก็ BM ด้วย น้องมีทองก็ไปทำหมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้เห็นแมวตาสวยนั่นก็คือ พี่แตงโม ได้เห็นพี่สีหมอกเดินเข้าห้องนอนด้วย เพื่อนๆเล่นกับแมวไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ แล้วก็ไปเจอกันตอนท้ายๆนะคะ เพื่อนๆคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยสำหรับใครที่ดูมานานแล้ว แล้วยังไม่ได้กดติดตามเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราค่ะ อ๋อเพื่อนๆคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนค่ะ ว่ามีคลิปใหม่ออกมาแล้ว ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ BM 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 ไปไหนมา BM BM อ้วนสะใจจัง นั่นพี่แฝดนะ คือ BM ได้เวลานอนแล้ว แตงโม เน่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  แตงโม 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 มีทอง มีทองได้ทำหมันแล้ว
สบาย
สบายตัวแล้ว
อืม
เป็นลูกแมวที่ได้มาในวันเกิด มีคนเอามาทิ้งไว้หลังบ้านนะ
อืม
ไป เข้าบ้าน
คุณยายพาเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านไป
ยายพาเข้าบ้านนะคะสีหมอก
เข้าบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะที่รับชมจนจบค่ะ ครั้งหน้าเราจะสลับกันกับบ้านที่กรุงเทพนะคะ หรืออาจจะเป็นบ้านแมวที่อื่นของเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ Thank you for watching and see you later. แล้วเจอกันอีกค่ะ